เดิน
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ไม่เป็นไรเราจับเราถือไว้เฉยๆ
เดี๋ยวเขาเห็นดูข้างก่อนดูข้าง อ่ะโบกกันโบกโบกกัน
มากินขนมค่ะแม่แม่มือนี่
โบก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  โบกโบกโบกเออ
องครักษ์ สวัสดีครับน้องหนุ่มสวัสดีครับ
โบกซ้ายโบกซ้าย
องครักษ์มีไม้ไม้สวยมะม่วงเดินตามทุกวันนะคะพี่น้อง
เออเก่ง
อร่อยไหม
ไปไป
กินขนม
ไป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  โบก
ขันเวนขันเมนมาม่าพี่บ่ได้กินนี่บ่ได้ดีกันนี่
เอาโบกกันโบกกันโบกกัน
ต้องเวเขามา
โบกด้วยโบกด้วยโบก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 เออถอย
มันขยับมาทำไมเนี่ย
ถอยมา
ต้องเวเขามากินขนมทุกมือ ใจเพิ่มหนัก
เออถือมาถือมา
หนักพ่อหรือเปล่าลูก อืม หนักพ่อหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะน้องนู้น ดูดูน้อง เอาโบกก่อนแล้วโบกก่อน
ขันบ่มีขนมนี่บ่อยู่นิ่งปานนี้เด้ค่ะแม่แม่
โบกโบก โบกโบกไป
เรื่องกินเรื่องใหญ่
โบกโบก โบกทางนี้โบกทางนี้โบกทางขวาก่อนโบกทางขวาเออโบกทางขวา
ถ้าได้ของกินแล้วทำได้ทุกอย่างพี่น้อง
โบกขวาโบกขวา
<laughs> หนูว่า หนูว่าใช่เพิ่มหนักพอควรมากกว่าแล้ว
โบกซ้ายโบกซ้าย โบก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 
อนุฟันนอมีฟันกี่ซีกเนี่ย ดูฟันนอมีฟันกี่ซีก เออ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 
มันตกไหม
ฮะฮะท่านี้นะแม่แม่ ท่าอะไรอย่างนี้เออ
ข้าสร้างเองเหรอ ข้าสร้างตัว
<laughs>
โบกเลยโบกเลยโบกโบก ยกขาขึ้นถอยถอยไป
ขี่ไปเลย ขี่ไปหาพี่นาโนเลย
ถอยไปยกขา
ไปแบบนี้เลยไปเลยไปหาพี่โน
ยกขาก่อน
ดูเขาทำ
อืมไปเดินไป อ่ะ ยกขาก่อนยกขาก่อน ยกขามา แตะแตะแตะไปแตะไปแตะขาหน่อยแตะแตะเออสูง
เออ
สูงเออเก่งมาก เอาเตะขาก่อนเลย
ไหนทำ ไหนทำยังไง
ยกขา
ยกสูง
ยกขาเนี่ยยกขายกขายกขาก่อนแตะขา ยกขาเออ
เป็นไก่
พ่อทำไมข้ากล่าวดิ
เออเออ ดูทำพี่น้อง โชว์แม่แม่ใหญ่เลย แม่แม่ครับผมหนักพอด้วยครับ <laughs> ดูท่านี้
เก่งมากครับเก่งมากครับ
ดูท่านี้
นโมเขาเก่งแล้วเรื่องต้องเก่งครับ
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รับชมผมครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ผมชื่อน้องเพิ่มพูนครับเป็นน้องสาวนาโนครับน้องชายนาโนครับ น้องสาวน้องชายอยู่ในเชือกเดียวกัน
ยกขาซ้ายขวาขวายกขายกขายกขา
อายกขึ้นยกขึ้นเลย
ยกขายกขาเตะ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 ก่อนเตะก่อน
เดี๋ยวเจ้ากระสิตกเลย เดี๋ยวนี้เริ่มนิ่งแน่เลยดิค่ะแม่แม่ ใครแน่เลยเอ้ยแต่กี้นี่ จากกันไหนเป็นอะไรมุนหนุ่ยปุย
ถ้ามีหนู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 คำว่าอะไรยังไงแล้ว
เออจำจำ อุปกรณ์ในโค
อันนี้ไม้สนุก
นะครับขึ้นเหมือนขึ้นในไอ้อะไรต้นยูคาที่อยู่ปลายนะครับ ยิ่งขึ้นยิ่งสูงยิ่งเสียว
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็
สวัสดีครับผม
จะขอตัวไป
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้า
หนึ่ง หนึ่ง
สวัสดีจ้า
โอเคสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ
โอเค bye bye กัน bye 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 bye
บ๊ายบา
ทำไง bye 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 bye
ยโอ้หิวหิวหิว หิวหิวไหนหิวหิวทำไงหิวหิวหิว
อ่ะหิวหิวกันหิวหิว หิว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  หิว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  เออ